กูเช็คกล่องวงจรก็ได้
เหรอ
แล้วมึงเบิ่งสิ่งที่มึงเอามานี่แหละคือสิ่งกูเครียดมึงเบิ่งกูเครียดอยู่เนี่ยกูเรื่องเนี่ยกูบ่เครียดเรื่องนั้นกูเครียดเรื่องมึงเอามาเฮ็ดอีหยังจังซี่เนี่ย
1186 1189 1190 1300ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเมื่อกี้ก็เห็นการวิดพื้นแบบโคตรพ่อโคตรแม่โคตรเท่ไปแล้วนะทุกคนดูซิกแพคเขาดิ ช่วงนี้ผมก็จะพยายามออกกำลังกายด้วยทุกคนเพราะผมอยากมีซิกแพคทุกคนนะซิกแพคแต่ว่าตอนนี้เอา one pack ไปก่อนก็วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผม Tenji442 กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมมีอะไรจะมาแกล้งไอเยลนะทุกคนก็คือแฟนผมนั่นแหละนะคือเหนื่อย เดี๋ยวขอพักก่อนนะ ก็วันนี้นะทุกคนผมก็จะมาแกล้งมันนะทุกคนคือผมเนี่ยเดี๋ยวเล่าแผนให้ฟังก่อนนะทุกคนนะคือตอนนี้แฟนผมไปทำงานเนี่ยทุกคนผมอยู่ห้องคนเดียวนะคือผมจะแกล้งทำเป็นแบบว่าเอาผู้หญิงมานอนด้วย แต่ว่าไม่ได้เอาผู้หญิงมานอนจริงนะคือผมจะเอาแบบถุงยางใช้แล้วนะทุกคนก็แบบถุงยางเนี่ยไปซื้อปกติไปใช้แล้วแล้วใส่น้ำแบบไม่ใช่น้ำอสุจิดองของผมนะคือเป็นแบบพวกแชมพูหรือว่าเป็นนมอะไรทุกคนให้มันเหมือนๆนะทุกคนแล้วก็มาวางไว้ที่นี่ที่นอนข้างๆนะทุกคนเอาไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะจัดที่นอนให้มันดูเหมือนแบบว่ามีคนมาจริงๆนะทุกคนมาดูกันทุกคนว่ามันตกใจหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ต้องรอตอนเย็นนะเดี๋ยวผมต้องออกไปซื้อถุงยางก่อนนะทุกคนก็เดี๋ยวไงไปซื้อถุงยางกันไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็อันนี้เป็นไซส์อะไรผมไม่รู้นะก็กะเอามั่วๆแล้วกันนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะใส่แบบน้ำเขาเรียกว่าอะไรวะน้ำอสุจิเทียมแล้วกันนะผมพูดแบบนี้แล้วกันน่าจะเข้าใจนะทุกคนคือไม่ใช่ของแท้นะเดี๋ยวผมจะเอามาใส่เพื่อให้มันสมจริงนะทุกคนถ้ามันจะมีแค่ถุงอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะดูไม่เนียนโอ้ยเคี้ยทำไมแกะยากจังวะไอ้เคี้ยมันป้องกันเอาตรงนะอันนี้มันป้องกันสำหรับท้องนะไอ้เคี้ยแค่ป้องกันแกะกูยังแกะไม่ได้เลยทุกคน มันป้องกันเกินวันนี้ทุกคนมันมีอยู่3ชิ้นนะโอเคใช้แค่ชิ้นเดียวพอไอ้เหี้ยถ้าแบบ2ชิ้นแม่งเดี๋ยวมันดูไม่เนียนทุกคนก็เดี๋ยวผมจะขอไปเติมน้ำก่อนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูด้วยกันก็ได้ทุกคนอันนี้เป็นแผ่นโฟมล้างหน้านะทุกคนนะมันไม่ใช่น้ำนะทุกคนจะหาว่าผมเอาน้ำของจริงมานะเดี๋ยวผมใส่ก่อนใส่เยอะป่าวะทุก อุ้ยเหี้ยเยอะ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 ไปอุ้ยเหี้ยโคตรเหมือนเลยทุกคน เฮ้ยเหมือนจริงทุกคนแม่งโคตรเหมือนเลยอ่ะดูดิมันดูไม่ได้เดี๋ยวผมอาจจะเบลอไว้นะทุกคนโอเคมันต้องมีเส้นผมด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมดึงเส้นผมมาใส่ก่อนโอเคทุกคนตอนนี้ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปวางไว้ตรงข้างๆที่นอนเลยนะทุกคนเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าปิดไปด้วยนะทุกคนถ้ามันแบบเห็นเกินไปเดี๋ยวมันก็จะรู้ว่าผมแกล้งมันอีกนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าปิดด้วยเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องจัดที่นอนด้วยนะทุกคนที่ดูที่นอน คือที่นอนยังไม่ได้จัดเลยนะทุกคนผมว่าต้องจัดที่นอนด้วยนะเพื่อแบบว่าให้มันแบบสมจริงอะปกติ คือถ้าเราไม่จัดที่นอนใช่ปะมันก็จะดูเหมือนไอ้เชี่ยแล้วมันจะเอากันได้ไงวะถ้ามันไม่ได้เอาที่นอนเลยดังนั้นผมก็จะจัดที่นอนด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมขอเวลาจัดที่นอนก่อนนะแป๊บนึง โอเคทุกคนตอนนี้ผมจัดที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะน่าจะต้องย้ายนะทุกคนเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่านะ อีเหี้ยคือมันไม่ใช่ของจริงนะทุกคนเดี๋ยวเพิ่งคิดว่ามันเป็นของจริงนะนี่ไว้ตรงนี้ทุกคนแล้วก็ เอากระเป๋าปิดไว้ เดี๋ยวผมจะไปรับแฟนแล้วนะทุกคนประมาณอีก5 โมงนะคือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถ้ามันเปิดประตูเข้ามานะทุกคนผมจะใช้กล้องอีกตัวอัดนะกล้องตัวนี้นะทุกคนแล้วผมเนี่ยจะทำเหมือนว่าผมเล่นเกมหรือว่าใช้คอมอะไรอยู่นี่แหละทุกคนเดี๋ยวผมจะให้มันหยิบกระเป๋ามาให้ผมนะทุกคนถ้ามันหยิบกระเป๋ามามันก็จะเห็นถุงยางนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง มันจะโกรธผมแค่ไหนทุกคนทุกคนเราจะช่วยเผื่อมันฆ่าผมมาขึ้นมาทำไงนะทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวเจอกัน ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเสียงดังเลยแม่งเด็กแว้นแถวนี้โคตรเยอะก็เจอกัน มันมาแล้วทุกคน โอ้ยมาหนีเร็ว
มีอะไร
กูไม่ได้อัดหรอกในคลิปมันนะ
เอาเห็นตัวปกติอะไรดิ
แบบนี้
เอาเห็นตัวแปลกๆทำไม
ให้ตัวแปลแบบนี้เขามีเรื่องจากสารภาพ
เอามา
มาหนีเร็ว ไม่
เป็นตัวปกติดิ
เขาไอ้ตัวปกติเอาแบบตัวปกติต้องไอ้ตัวแบบไหน
ปกติมือเตียงแกนขาออกหอก
อ๋อต้องแก้ว่าสั่น
เอาด้วยแหละ
ไม่เอา
นั่นตัวละทำไมปกติไม่รู้อย่างเดียวนะ
เขาก็ไม่ได้แก้ตลอดทุกเทียบ้างล่ะเด้อมาหนีแล้ว
ปกติเธอก็ต้องเถียง
เขาไม่ได้แกล้งเขามีเรื่องกับสารภาพ
ว่า
มานี่
มันสีประสาน
มานี่มานี่
ทำไม
กลับมานี่
เอาบอกที่ไหน
มานี่ก่อน
นี่คือแปลกๆค่ะ ว่า ยัง ผมต้องมีแค่นั้น รายได้กันไหน บอกมา รายได้แบบไหน รายได้แบบไหนบอกมา
ยืนทางเลย
บอกมา
ถ้าคิดว่าเป็นเรื่องตลกสิ
เอารายได้ยังไง
เอาว่าเสือมันปะ
เอารายได้ยังเยี่ยมมือไปเลย
ว่าเสือกันแล้วเต้จะประทานไง
บอกมา
มาหาคอนเทนต์อะไรกันอะไรมา มานี่
ไหนตอนนั้นปกติเรื่องหัวอยู่เดียวอ่ะ
กลับมาหนี
เรื่องหัวอยู่
เขาบ่ได้หัว มานี่เร็วกลับมาหนีเขาบ่ได้แกล้งบ่มีหยังแกล้งแล้วอยากกอดซื่อๆลูกมาหาคอนเทนต์ด้วยกัน
มันก็บอกว่า
สร้างบ่อยู่กับอยู่หันรถ ไม่หยัง
ตรงมีอย่างสักอย่างแหละกูแนมหาละ
เขาไม่หยังเขาแก สารภาพผิดซื่อ
สารภาพว่า สารภาพอย่าง
กะ นี่เขาบอกแล้ว
แล้ว
เขาบอกแล้ว
เด็กหน่อย19 ปีแล้วยังไง
เขาบอกแล้ว
แล้วยังไง
เขาบอกแล้ว
ผมจะบอกว่า
บ่มีหยังบ่มีหยัง เอามีอย่าง
จะเรียกเรื่องมันในปีว่ามึงอยากจะเดินได้บ่
เออ
ก็บอกมา
เออว่ามีอย่างดอกแต่ว่ามีอีหยัง
แล้วอีหยังมันเกิดอีหยังขึ้นบอกไปซะยังบอกไปซะยังอันนี้เด้อ
เอาก็เลยบอกเธอสิอาว่ามีเศร้า
บอกดี
เออก็ไม่มีหยังดอกไม่เท่านั้นแหละ
บูหูเลยเนี่ยมันต้องมีอยู่หลังสมอง น่าต้องบอกเราแล้วเนี่ย
เอาบอกว่ามาหาคอนเทนต์อะไรมา
ถ้ามีหยังเกิดขึ้นนะกูบอกนะหมูกระทะสองชุดก็บ่เศร้าเด้อ
แค่นั้นเลยเนาะ
เออ
โอเคแค่นั้นก็ได้ไปเอากระเป๋ามาให้เขาเลยกระเป๋าอันนี้เธอ
กระเป๋าอีหยังก็ลุกขึ้นไปเอาเองบ่ได้หรือไง
ไม่มันมีอันนี้อยู่หันเธออยู่
เออมีอย่างสักอย่างอะไรเลย เตรียมทางกัน
คือว่าเก็บขยะไปติดไง
อ๋อ
อะไร
เอาเดิม
เอา
เอากูสิโดนบ้างเหรอ
เอ้ย เหมือนไหมกินเหมือนไหม เอาเธอก็ตกใจเลยอ่ะโอ้
เขาเห็นเขาก็พูดแล้วว่าโมแมนเนี่ย
เอามันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
อยากเห็นแก่กูมึงเคยเห็นว่าเป็นเนาะ
โอ้ยรู้สึกว่าตกใจเลย เอาตัวหูมันเป็นอะไรเนี่ย
เออมีฟองด้วยเออ
มันเป็นอะไรตัวหูมันก็กินเหมือนดิ
บ่เหมือน
หัวคืออะไร
คิม
มันเป็นที่
อะไรเนี่ย
ไอ้แนวลางหนาเลย
ฮะ
แนวลางหนาเลย
เอาดีๆมึงเอาหน้าล้างหน้าใส่กูเบิ่งมึงเบิ่งซ้ำพี่
เรื่องจริง มันก็ไปเหยียบเรื่องอะไรน้อยเดียวหรอกเขาว่าสีเหมือนเนี่ย
ตั้งเยอะ เสือบ่มึงเอาเห็นกูบ่เขียนเดี๋ยวแต่มึงเอาแนวล้างหน้ากูเห็นยังสีนะ
ฮะกูไปสีผู้อื่นมาเขียน
กูหัวอยู่แล้วมึงบ่เห็นอยู่แล้วกูเช็คกล่องวงจรก็ได้
เหรอ
แล้วมึงเบิ่งสิ่งที่มึงเอามานี่แหละคือสิ่งกูเขียนมึงเบิ่งตั้งขนาดซ้ำพี่มันเบิดไปจักบาทมึงว่าอยู่นี่
โอ้ยถ้าเธอใส่กับไลฟ์ก็นั่นอีก
ใส่แล้วมันใส่แล้วกับหนานี่มันใส่บ่
อันนี้ก็ใส่กันบ่
ใส่กับถิ่มบ่นี่
ใส่ท้ายคลิปไงถ้าเกิดว่าใส่อีกใส่
แล้วกูได้หยัง
ฮะ
แล้วกูได้หยัง
อยากกินยังไงอยากกินยัง
กูจะกินหมูกระทะ
บอก What the fuck? โอ้ยตัว
มึงบอกเออ
นั่นเห็นบ่เครียดในนั่นเพียง
กูเครียดอยู่เนี่ยกูเรื่องเนี่ยกูบ่เครียดเรื่องนั้นกูเครียดเรื่องมึงเอามาเฮ็ดอีหยังจังซี่เนี่ย เอาตรงๆเธอมันจากบาทเธอว่าเอาก็ถาม
ใส่ยังหลายกว่านั้นเลย
ไม่เดี๋ยวอันนี้เธอซื้อมาทำไม
เอากระซื้อมาเห็นคลิปไง
จักบาท
50 กว่าบาท
แล้วอันนี้ขี้กะ
อันนี้มัน <laughs> บาทหนึ่งกับไป
บาทหนึ่งอีหยังเขาซื้อมาจากบาทเธอว่า
จักบาท
เธอซื้อขึ้นเขานะเขาบอกเลขขวดหนึ่ง
จักบาท
500 กว่าบาท
นั่นนะคนละ500
ใช่
แล้วถ้าใส่ยังใส่หมดหลายกว่านั้นเลยมึงไปยีนจะแรงนายโอ้
แค่นั้นว่าแค่ เอามาทำโทษ
อะไร
มึงเอาของกูมาเล่นได้เนาะ
โอ้ยเรื่องนี้มันมีเพื่อนอะไร
หนึ่ง
อะไร
มึงเอาของกูมาเล่นนะ
และอีอย่างไรที่เอาอะไรอีก นี่ มันติดนะโอ้
เอามาหมอบ
อะไรมึงบอก
เอาหนามา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หนึ่งแต่กูเครียดอ่ะ
เครียดอะไรอีก
นั่นกูว่าแล้วอีห่า
อะไร
เร็ว
อีหยังล่ะ
เอาหนังมาแก่งคนอื่นแต่ว่าถือเจ้าของเอง
เอ้ยมันสิบิวตี้นะโอ้ยเธอมันสิคลิปสิติดเหลืองไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่มันบ่ได้เป็นเอียงเนี่ยมันเบิ่งบ่ออก
ไอ้มึงสิเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวสิเฮ็ดอะไรอุ้ยเธอมันสกปรก
เอาแล้วทำทำไม
ไม่เอาไปไปไปเอาไปทิ้งไป โอ้
หนึ่ง
ไม่เอา
สอง
เอา
หนึ่งสอง
มันคือว่าถึงก็ถึง อี ตัวอุ้ยมันติถึกโอ้ยพ่อ นี่พอแล้วอุ้ยเรื่องมันเปื้อนมึงเสร็จนะมึงเสร็จนะกูว่าเสร็จดิไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวอุ้ยเหี้ยเต็มเลยวะ โอ้ยเขียนดูนะ โอ้เต็มเลยทุกคนก็สำหรับคลิป
ฉันบอกนะฉันบอกอะไรฉันมาโกนเด้อ
สำหรับ คลิปนี้ทุกคนเป็นอันว่าน่าจะ fail นะไอ้โอ้ยเอาหลบออก
แกล้งบ่ได้มาแกล้งมาแกล้งเขา
ก็คลิปนี้ถือว่า fail นะทุกคนก็แบบมันน่าจะรู้มันรู้ได้ไงอ่ะเออมันรู้ได้ยังไงฮะกูถามหน่อยหนีมันจีตึกนากูโอ้ มันก็จะปิดคลิปหนี เออ ว่าเอาไม่เอาไม่เอาจะปิดคลิปแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อน